คนนี้ชื่อว่าโนอา
อ๋อ สวัสดีค่ะ
โนอาอาจจะเป็นคนที่ดูแปลกๆสักหน่อย
ไม่หน่อยละอย่างเงี้ย
เนื่องจากเขาห้ามพูดนะครับก็ต่อไปนี้ก็ดูกันเอานะครับ
เออ
เรามาครับแต่พระเจ้า เรามารอฟังพระเจ้าพูดอะไรกับเรา
เออ นี่ไงเป็นคนแปลกๆไงเป็นคนแปลกๆไง
เป็นวัวเหรอลูก
อากาศร้อน
อันนี้ใครใคร
มันจะทำอะไรอ่ะ
เออ โอ้
เออน้องอาร์มคนแปลกๆจริงอะ
ตาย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  อากาศแบบนี้
ได้อารมณ์มันยังไม่จบเลยนางส่งตัวนี้มาแล้ว หล่อนซื้อซื้อนักแสดงต่างชาติสองคนนี้ขอซื้อ
ข้าจะไปตั้งเรือแล้ว
ใครใครปล่อยคิวใครคุมคิว
เทม เจ้าอยู่ไหน
อ๋อนี่ลูก
เชมเชม
เชมเชมเชม
เชมฮามยาเฟ่
พรุ่งนี้เจ้าจงไปเตรียมมาไม้ไม้พ่อพ่อจะสร้างเรือ พระเจ้าบอกให้พ่อสร้างเรือ พระเจ้าจะให้น้ำท่วมโลก
ฉันซื้อไปละฉันซื้อ
ไปว่ายังพูดไม่จบเลย
มันก็กำลังจะเกิดนะ คืออย่างนี้แหละ
โอ้ย
เอาวางไว้นั่นแหละ
เออ
โอ้
เชื่อแล้ว
เดี๋ยวเจ้าไม้พ่อนะ
คนสมัยก่อนเขาตัวเล็กกันเนาะ
ไม้ไม้ก็เล็กเนาะ
เจ้าเลยไม้พ่อเดี๋ยวพ่อจะไปทำเรือ
สงสัยครอบครัวนี้เขาก็แปลกๆทั้งครอบครัว
พ่อลูก
ส่งฮอนครูมา
ชอบเมื่อกี้
เอออันนี้คือสร้างเรือปั๊บปั๊บปั๊บ
เออ
เหมือน ลักษณะเหมือนมิจฉาชีพมิจฉาชีพ ใหม่ละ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 
รีบพูดรีบพูดเร็ว
รีบพูดรีบพูดเดี๋ยวจะไม่ทัน
อะไรเนี่ย
เออรีบพูด
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวแม่เธอจะมาเดี๋ยวแม่เธอมาแย่งซีนแล้วนะ ร้อนร้อนฉันร้อนเหมือนวัวเลยฉันร้อนเหมือนวัว
เชฟเจ้าเอาชันลงมาให้พ่อหน่อยพ่อจะทาเรือ
เออ
เออ
เอาอะไรนะ
เอา
อะไรสักอย่างนี่แหละ
ช้างช้างโลกน่าจะเป็นศัพท์สมัยแต่ก่อนนั่นแหละ
เดี๋ยวสองคนนี้มีไมค์ไหม มีไมค์ใช่ไหม
ร้อนร้อนต่อร้อนร้อน
มานี่
เออ เอาพูดให้จบพูดให้จบ
เขาเขียนแล้วมาเนี่ยโอ๊ย
เสียงสองเสียงสอง
อยู่ในซอยรถแบบจะแตก
เออ
ตัวแทบจะไปคานอยู่กับพื้นอยู่แล้ว
เออ
เล่นใหญ่
ส่งฮอนส่งฮอนครูมา
ไม่ออกมาสิอ่ะ
โอ้ซีนนี้กล่อยเลยซีนนี้กล่อย
อ่ะ เชฟพ่อทำเสร็จแล้ว
เออ
อีกไม่นานเรือก็เสร็จแล้ว
มือถือพิธีกรหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ no มือมือถือโนอา
อ้าว
สารจากพระเจ้า
แค่นี้เหรอ
โอ้ยโทษระวัง
โอ้ เจ้าจงนำสัตว์ ที่เป็นมลทินและไม่เป็นมลทินมา
ฉันรอดูฉากนี่แหละสัตว์นี่แหละ
อย่างละเจ็ดคู่ โอ้ หาที่ไหนก่อนเนี่ย
เจ็ดคู่
ขอดูหน่อยเถอะ
แมวแมว
ส่งฮอนคูมา
แคท
เขาอาจจะเปลี่ยนเป็นสัตว์เราก็ได้รอบนี้
น้ำกูว่าแล้ว
โอ้ Lion Lion
แม่มาแม่มาพี่ อ้าเอาสิ นี่ว่านะ ไม่ได้นะมาจบพยาบาลพยาบาลนะเธอจบสื่อสารมวลชนมาหรือเปล่า เธอจบดราม่ามาหรือเปล่า เออเอาเป็ดไปตัว
แล้ว กระต่าย กระต่าย ตายไปเดี๋ยวนี้เอาเป็ดเอามาเป็ดเป็ด
เป็ดเป็ดมาแล้วเป็ดมาแล้ว
ซอมบี้ว้า
เป็ดฮะส่งซอมบี้ขึ้นเรือด้วย
กลับไป
สลัดสลัด
ไม่เอา
อ๋อนี่เป็นสล็อตอ๋อ สล็อตสล็อตมีด้วยเหรอตอนนั้นน่ะมันจะทันไหมน่ะ อุ้ยลิงนี่เหมือนกันเลย
เอาหมามาหมามา
หมา
หมากระต่ายมาเลย
หมากระต่ายเอาสักพันหนึ่งลูกมา เออ ว่าไม่ได้นะช้างคงเหนื่อยแล้วแหละช้างเอามาแล้วเอาเอาเอาระวังลิง
ช้างช้าง
สัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของละครจริงๆ เออเมื่อกี้เป็นลูกอันนี้มันเป็นลิงอ่ะ
อ่ะ
เออ
เจ้าขึ้นเรือเรียบร้อยใช่ไหม เจ้า พระเจ้านะ
เออ
พายุพายุ
อ๋อพายุโอเค โอ้ชปลั๊กไฟปลั๊กไฟ เออ เออ
โอ้ยมีฟ้าแลบเลย
กลัวไม้จะทิ่มตา
เออ
จบ
ช้า ทุเรศอ่ะ
แต่เหนื่อยนะเนี่ยเล่นแสดงเสร็จแล้วเหนื่อยเลยนะเนี่ยหอบเลย
แล้วก็มีคนจมน้
เอาเอาต้องหามาสักคนนั่นแหละมาจมสักคนหนึ่ง โนวี่โนวี่จมน้ำจมน้ำจมน้ำลิงจมน้ำลิงจมน้ำลิงด้วยลิงจมน้ำด้วย
เปียกมันจมกันหมดอ่ะ
จมจมหมดอ่ะ
พายุสงบลง
เมื่อพายุสงบลง โนวี่ลิงสงบลิงสงบ
ยังไม่ตาย น้ำน้ำ
โอ้
จะจมจะจม
พายุสงบแล้ว ไม่รู้ว่าน้ำจะหายท่วมหรือยัง
เกลียดเกลียดเลยลูก อัดอัดวิดีโอให้ลูกให้หลานมันดู
ำจบแล้วจ้า
อ่า